เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ ห้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกับข้อ ห้าสิบแปด กันเลย ข้อ ห้าสิบแปด นะคะ โจทย์ถามว่า โครงสร้างใดที่พบทั้งในสัตว์ เห็ดราและแบคทีเรีย ช้อยหนึ่ง ผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ ช้อยสอง เยื่อหุ้มเซลล์และไรโบโซม ช้อยสาม โทโนพลาสต์และไรโบโซม ช้อยสี่ เยื่อหุ้มนิวเคลียสและโครโมโซม และช้อยห้านะคะ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และนิวเคลียส อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ การที่จะรู้ว่าโครงสร้างใดเนี่ยที่พบได้ทั้งในสิ่งมีชีวิตทั้งสามชนิด เราก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ เป็นเซลล์ประเภทอะไรเนอะ สำหรับสัตว์และเห็ดรานะคะ จะเป็นเซลล์ชนิดยูคาริโอตค่ะ ในขณะที่แบคทีเรียเนี่ยจะเป็นโปรคาริโอต อ่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาเนอะว่าโครงสร้างในแต่ละ choice เนี่ย โครงสร้างใดนะคะที่พบได้ในทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอต เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ก็จะพาน้องๆเนี่ยไปดูกันว่าโปรคาริโอตและยูคาริโอตเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันในด้านใดบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูโจทย์ข้อนี้กันเนอะ อ่ะ เราไปดูความแตกต่างของโปรคาริโอตและยูคาริโอตกันเลยอ่ะ ลักษณะแรกที่เราจะมาดูนะคะก็คือ ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตค่ะ สำหรับโปรคาริโอตนะคะ สิ่งมีชีวิตมันก็จะเป็นพวกยูแบคทีเรียแล้วก็อาร์เคียแบคทีเรียค่ะ ยูแบคทีเรียเนี่ยก็คือแบคทีเรียทั่วๆไป ส่วนอาร์เคียแบคทีเรียนะคะ มันจะเป็น แบคทีเรียโบราณค่ะที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สุดจัดอย่างเช่นเค็มจัดร้อนจัดหรือว่าเป็นกรดจัดอ่ะ ส่วนยูคาริโอตนะคะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิต ในอาณาจักรที่เหลือเลย kingdom ที่เหลือที่ไม่ใช่แบคทีเรียและอาร์เคียแบคทีเรีย ก็อย่างเช่น เป็นพวกโปรติสนะคะพวกเห็ดราหรือฟังไจ พวกพืช แล้วก็สัตว์เป็นต้น อ่ะอันนี้ก็คือ ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เป็นเซลล์แบบโปรคาริโอตและยูคาริโอต อ่ะต่อมาค่ะเราจะมาดู ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกัน สำหรับโปรคาริโอตนะคะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยที่เล็กกว่ายูคาริโอตถึงสิบเท่า โดยโปรคาริโอตเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า ไมโครเมตรค่ะหรือว่าไมครอนนั่นเอง ในขณะที่ยูคาริโอตเนี่ยจะอยู่ที่ สิบถึงห้าสิบ ไมครอนอ่ะเราจะเห็นว่ามันต่างกันถึงสิบเท่าเลย ต่อมานะคะเราก็จะมาดู เรื่องของนิวเคลียสกันจะมาเปรียบเทียบนิวเคลียสกันนะคะ สำหรับโปรคาริโอตเนี่ยมันจะไม่มีนิวเคลียสแท้จริงค่ะมันจะมีแค่นิวคลีออยด์เฉยๆแล้วก็ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสด้วย ส่วนถ้าเป็นยูคาริโอตนะคะจะมีเนื้อมีนิวเคลียสแท้จริงแล้วก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสด้วย อ่ะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างในเรื่องของนิวเคลียสของโปรคาริโอตและยูคาริโอตนะคะ ต่อมาเราจะมาดูลักษณะของสารพันธุกรรมค่ะ สำหรับโปรคาริโอตนะคะสารพันธุกรรมเนี่ยจะเป็น ดี เอ็น เอ สายคู่วงปิดและไม่มีฮิสโตนโปรตีนค่ะ ในขณะที่ถ้าเป็นยูคาริโอตนะคะ จะเป็น ดี เอ็น เอ สายคู่ปลายเปิดและมีฮิสโตนโปรตีน อ่ะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของสารพันธุกรรมนะคะ ต่อมาเราจะมาดู ไรโบโซมกัน ทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอตนะคะ จะมีไรโบโซมทั้งคู่เลย แต่ว่าจะมีขนาดแตกต่างกันค่ะ โดยโปรคาริโอตเนี่ยจะมีไรโบโซมขนาด เจ็ดสิบ เอส ในขณะที่ยูคาริโอตนะคะ จะมีไรโบโซมขนาด แปดสิบ เอส นั่นเอง อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มกันบ้าง สำหรับโปรคาริโอตนะคะ มันจะไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มเลย ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับยูคาริโอต เพราะว่ายูคาริโอตมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มค่ะ โดยออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น กอลจิคอมเพล็กซ์ ไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ อะไรพวกนี้ อ่ะ เป็นต้น ต่อมานะคะ เราจะไปดูพวก ผนังเซลล์กันในกรณีที่มันมีผนังเซลล์นะ สำหรับโปรคาริโอตนะคะ ถ้าสมมุติเป็นยูแบคทีเรียเนี่ย ถ้าเป็นยูแบคทีเรียแล้วมีผนังเซลล์นะคะ ผนังเซลล์เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารที่ชื่อว่า เปปทิโดไกลแคนค่ะ ในขณะที่ ถ้าเป็น อาร์เคียแบคทีเรียนะคะ แล้วมีผนังเซลล์เนี่ย ผนังเซลล์จะประกอบไปด้วยสารไกลโคโปรตีน อ่ะ ส่วนถ้าเป็นยูคาริโอตนะคะ ถ้าเป็นพวกพืชเนี่ย ผนังเซลล์จะประกอบไปด้วยเซลลูโลสค่ะ ส่วนถ้าเป็นพวกเห็ดรา พวกฟังไจพวกเนี้ย ผนังเซลล์จะเป็นพวก ไคตินค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นความแตกต่างทั้งหมดเนอะที่พี่ยกมาให้ดู ระหว่างโปรคาริโอตและยูคาริโอต ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะย้อนกลับไปดูโจทย์นะคะ โจทย์เขาถามว่าโครงสร้างใดที่พบได้ทั้งในสัตว์เห็ดราและแบคทีเรีย หรือ แปลง่ายๆก็คือโครงสร้างใดเนี่ยที่พบทั้งยูคาริโอตและโปรคาริโอตนั่นเอง อ่ะ มาดู choice หนึ่งกัน choice หนึ่งบอกว่าเป็นผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ อ่ะสำหรับเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยแน่นอนว่าพบทั้งยูคาริโอตและโปรคาริโอต แต่ผนังเซลล์เนี่ยเมื่อกี้พี่เพิ่งพูดไปใช่ไหม จริงๆผนังเซลล์นะคะก็พบได้ทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอตเลย แต่ว่า มันเป็นกรณีที่ถ้ามีไง มันไม่ใช่ว่าโปรคาริโอตทุกชนิด หรือยูคาริโอตทุกชนิดจะมีผนังเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับผนังเซลล์เนี่ยก็ อ่ะอย่างในสัตว์เนี่ยก็ไม่พบผนังเซลล์แล้วอ่ะคือมันจะพบในยูคาริโอตได้ก็จริงแต่เป็นแค่ยูคาริโอตบางชนิดไม่ใช่ทุกชนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นผนังเซลล์นะคะ ก็เลยทำให้ choice หนึ่งเนี่ยมันไม่ถูกต้องนั่นเอง ต่อมามาดู choice สองค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์อ่ะเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วเนอะว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ก็พบได้ทั้งยูคาริโอตและโปรคาริโอต ส่วนไรโบโซมก็เช่นเดียวกันพบได้ทั้งยูคาริโอตและโปรคาริโอต เพียงแต่ว่าไรโบโซมในโปรคาริโอตเนี่ยจะเป็นขนาด เจ็ดสิบ เอส ส่วนไรโบโซมในยูคาริโอตจะเป็นขนาด แปดสิบ เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ choice สองเนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ที่เป็นโครงสร้างที่พบได้ทั้งในสัตว์ เห็ดรา แล้วก็แบคทีเรีย แต่เดี๋ยวเราจะมาดู choice ที่เหลือกันนิดนึงเนาะ choice ที่สามนะคะ บอกว่าเป็นโทโนพลาส โทโนพลาสเนี่ยจะเป็นเยื่อที่หุ้มคลอโรพลาสต์อยู่ อ่ะ ซึ่ง ในสัตว์เนี่ยมันก็ไม่มีคลอโรพลาสต์และถูกไหม เห็ดราก็ไม่มีคลอโรพลาสต์ เพราะฉะนั้น โครงสร้างเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถพบได้ทั้งในสัตว์เห็ดราแล้วก็แบคทีเรียนะ แต่ว่าไรโบโซมเนี่ยอ่ะถูกต้องพบได้ทั้งสามชนิดเลย อ่ะ ต่อมากับข้อสี่ค่ะ choice สี่บอกว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสและโครโมโซม เยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ย พบได้ในยูคาริโอต อ่ะ พี่เขียนไปเมื่อกี้เลย มี nuclear membrane หรือเยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหม แต่โปรคาริโอตเนี่ยจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ เพราะฉะนั้นเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยมันไม่พบในแบคทีเรีย ข้อสี่ก็เลยผิดนะคะ ส่วนข้อห้าค่ะ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และนิวเคลียส อ่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็พบได้ทั้งในยูคาริโอตและโปรคาริโอตเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันจะเป็น ดี เอ็น เอ วงปิดหรือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ปลายเปิดเท่านั้น แต่ว่านิวเคลียสเนี่ยมันไม่สามารถพบได้ในโปรคาริโอต มันพบเฉพาะยูคาริโอตเท่านั้น เพราะฉะนั้น choice ห้าก็เลยผิดนั่นเอง สรุปแล้วนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยโครงสร้างที่พบได้ทั้งในสัตว์ เห็ดรา แล้วก็แบคทีเรีย ก็คือ choice สอง เยื่อหุ้มเซลล์และไรโบโซมนั่นเองค่ะ สำหรับการทำโจทย์ข้อนี้นะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่า ยูคาริโอตและโปรคาริโอตนะคะมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างแตกต่างกันในเรื่องใดบ้างถึงจะทำโจทย์แนวแนวนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง